การ ทุกท่านวันนี้หนูจะมาเล่านิทานให้ท่านคณะกรรมการทุกท่านฟังค่ะ นิทานแง่คิดสติสอนใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และสนุกมากๆเลยนะคะ ในวันนี้น้องพอใจมีนิทาน มาเล่าขานให้แง่คิดจิตแจ่มใส เปิดโลกกว้างคิดอ่านให้ก้าวไกล อาจนำไปเป็นตัวอย่างอ้างอิงเอ่ย อนุบาลทรัพย์สมบูรณ์นวลอินแปลง ที่แห่งนี้ได้อบรมบ่มนิสัย ให้เก่งกล้า น่ารักสมกับวัย ให้ความรู้คู่คุณธรรมประจำใจ ก้าวต่อไปก้าวไกลสู่สากล นิทานเรื่องผลแห่งความดี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ใกล้ๆป่า มีหญิงชราอาศัยอยู่กับหลานสาว ทุกๆเช้า เด็กหญิงจะถือตะกร้าไปเก็บผลไม้ที่ป่า ลาลาลา ลาลาลา นี่แอปเปิ้ลนี่นา เก็บไปฝากคุณยายดีกว่า แอปเปิ้ลทั้งผล น่ากลคุณค่า สีสันงามตา เชิญมากินกัน อ้ำอร่อยจังเลย ลาลาลา ลาลาลา ระหว่างเด็กหญิงกำลังเดินไปหาต้น ส้ม นี่ส้มนี่นา เก็บไปฝากคุณยายดีกว่า ส้มหวานชื่นใจ กินได้ไม่เบื่อ คุณค่ามากเหลือ
คนละกี่นาที
เชื่อสิลองดู
10 นาทีโอเค
อ้ำอร่อยจังเลย
ให้กำลังใจ
ระหว่าง กำลังเดินไปหาต้นแตงโม
ครับให้กำลังใจ
โอ้โห แตงโมลูกใหญ่เลยเก็บไปฝากคุณยายดีกว่า
เลือกคำถามมาไม่เป็น
แตงเอ๋ยแตงโม ผลโตถูกใจ สีสันสดใส ชื่นใจนักเอ่ย ลาลาลา ลาลาลา นี่เจ้ากระรอกและเจ้ากระต่ายนี่นา เธอก็มาหาผลไม้อยู่นะสิ นี่ข้าแบ่งให้ น้ำใจไมตรี ย่อมมีคุ้มค่า ใครได้พึ่งพา ย่อมจะปราณี เจ้ากระรอกและเจ้ากระต่ายรับผลไม้กับเด็กหญิง ทานอย่างเร็ดอร่อย ระหว่างเด็กหญิงกำลังเดินกลับบ้าน เธอพบกับคุณตา ลาลาลา ลาลาลา คุณตาขา คุณตามาทำอะไรอยู่หรอคะ คุณตาจึงตอบไปว่า คุณตามองหาผลไม้อยู่นะสิ ตามองไม่เห็นแถมยังปวดหลังอีกด้วย เด็กหญิงจึงตอบไปว่างั้นหนูแบ่งผลไม้ให้คุณตานะคะ นี่ค่ะคุณตา คุณตาจึงตอบไปว่า ขอบใจมากเลยนะหนู ระหว่างเด็กหญิงกำลังเดินกลับบ้านลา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 เธอไปที่พาน ดอกไม้บานสะพรั่งสวยงามเลย เก็บไปฝากคุณยายดีกว่า เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ด้วย แล้วก็เอาต้นนู้นด้วย เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ ระหว่างเด็กลุกขึ้น เธอสะดุดล้มก้อนหิน โอ๊ย เจ็บจังเลย ผลไม้ของฉันตกลงไปในน้ำหมดเลย นี่ก็มืดแล้ว จะไปเก็บต่อก็ไม่ได้แล้ว ทันใดนั้น มีนางฟ้าปรากฏกายลงมา นางฟ้าองค์นี้เป็นผู้ดูแลป่าแห่งนี้ เธอสังเกตเห็นเด็กหญิงคนนี้หลายวันแล้ว เธอจึงแปลงร่างกายเป็นคนหาปลาเพื่อมาช่วยเด็กหญิง เอาหนูมาด้อมๆมองๆเลยตรงนี้ เดี๋ยวก็ตกลงไปในน้ำหรอก เด็กหญิงจึงตอบไปว่าผลไม้ของหนูตกลงไปในน้ำค่ะ ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวลุงช่วยงมเก็บให้ นี่จ้ะหนู โอ้โห ผลไม้เยอะจังเลยนะเนี่ย เด็กหญิงหยิบไปแค่4 ลูกเท่านั้น อ้าวหนู ทำไมหยิบไปแค่นั้นล่ะ เอาไปให้หมดเลยนะสิ เด็กหญิงจึงตอบว่าผลไม้ของหนูตกลงไปแค่4 ลูกเท่านั้นค่ะ นางฟ้าประทับใจในตัวเด็กหญิงมาก นอกจากเธอจะเป็นคนดี มีน้ำใจ นางฟ้าจึงปรากฏกายให้เด็กหญิงเห็น เธอมีน้ำใจแล้วซื่อสัตย์ นางฟ้าจะให้พรหนู เด็กหญิงรู้สึกประหลาดใจมากๆที่ได้เจอนางฟ้า เธอจึงตอบไปว่า ขอให้ผลไม้เพียงพอสำหรับคุณยาย และสัตว์ต่างๆด้วยค่ะ นางฟ้าจึงดลบันดาลตามที่เธอขอ ขอให้เธออยู่ร่วมกันกับคุณยายอย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ หากเราหมั่นทำความดี แล้วซื่อสัตย์ ความดีนั้นก็จะตอบแทนเราค่ะ ขอบคุณค่ะ